เฮีย
เอ้ยได้อยู่นะได้ได้อยู่นะ
ไม่ถึงครึ่งเลยนะเนี่ย
ได้อยู่นะเฮ้ยไหว
เฮ้ยวายมา บึ้ม
อุ้ย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะฮะผม
แบมแบมแบมแบ
เอ
ม้
ย ของดีแล้วนะวันนี้
วันนี้อยู่เกมอะไรครับ
Treasure of Aztec นะฮะ
S Tech นะฮะ
โอ้ยสำเนียงอังกฤษเป็นไงฮะ
สุดยอด
สุดยอดอะเอ้ย
ให้สมกับที่มึงไปเรียนที่อังกฤษมา
ตอนไหน ตอนไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเราจะ test ก่อน test ก่อน test กันก่อน ว่ามันโอเคไหม
test bet หนักจังอะ
เอาต้อง test หนักๆดีเผื่อมันบึ้มบึ้มมาโอ้โหมันจะได้แบบคุ้มๆเลย
อ่า บึ้มบึ้มคือเลยใช่ไหม โอเค test แม่งเลย bet ยี่สิบเนี่ย
อืม ของดีว่ะ
อุ้ย
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ดีอะครับ
เออ เฮ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
อ่ะฮือ
ไม่ธรรมดา
เก่ามากเก่าจริง
เก่า ดักแก่ ดักแก่อะ
สุดๆอ่ะ ใครรู้ว่าเพลงอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ของดีนะครับเพื่อนๆ
นี่ไหลว่ะไหลว่ะ
หลายยับเลยครับ
ยี่ เอาคืนมาหน่อยดิ
ได้อยู่ได้ดี
เอาคืนเอาคืน ดูดมาดูดกลับไม่โกงอ่ะ
อืม มันมันมันเริ่มช้าปะ เดี๋ยวสักพักเอาซื้อฟีเจอร์ไหม
เออก็คือลอง test ก่อนไงแล้วเดี๋ยวจะซื้อฟีเจอร์ไง
โอเค โอเค
เออ สิบมา
โอ้ย
อ่า แต่จริงๆเกมนี้เขาก็บอกว่าแตกนอกก็ดีนะ
แล้วแตกไหนอ่ะ
ดีกว่า
อืม
ดีๆทั้งนั้น
ฝากซื้อฟีเจอร์
เออ
สองบาท
อ่าฮะ เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ
ที่เท่าไหร่หกร้อยไงค่าฟีเจอร์หกร้อย
เออ นั่นแหละก็หมายถึงอันนั้นแหละ
โอเค ก็ดูดิ ก็ดีดิ ก็ดูดิ ก็เกลือดิ โอ้โห
เกลือดีจัง
เกลือดีจัง
เจอหกร้อยนะเพื่อนๆ
โอ้โห
นี่
เอ้ยได้อยู่นะได้ได้อยู่นะ
ไม่ถึงครึ่งเลยนะเนี่ย
ได้อยู่นะเฮ้ยไหว
เฮ้ยวายมา บึ้ม
อุ้ย ว้า
บึ้มใหญ่ๆครับ บึ้มเบิ้มขอว่าบึ้มเบิ้ม
โอ้สิบสี่แล้วนะเพื่อนๆโอ้โหแต่พันหนึ่ง
ของดีอ่ะ
ของดีสปอร์ต
เออ
เฮ้ยคูณสิบหกแล้วว่า คูณสิบแปด ขอบึ้มอีกได้ไหมขอบึ้มอีกทีนึง
ขออีกบึ้มนึง สงสัยไม่มาว่ะ
โอ้ ย
โอเค เท่าไหร่เนี่ยพันสามเนาะ
อืม
ซื้อต่อเลย
ซื้อต่อ
เท่าไหร่ดีอะ
อื
เอาแบบพอดีพอดีเลยไหม
ม
ซื้อแบบพอดีพอดีดีไหม
อยากอยากเอาอยากเอาเป็ดเท่าไหร่
ด่วนด่วน
อ่ะเพิ่มเพิ่มไป
เดี๋ยวด่วนด่วน
อีกช่องนึง เพิ่มไปอีกช่องนึงไป
เอาเอาไม่ไม่เอา
เอาเอาสี่สิบเลย
ไม่ใช่เอาเอาแบบ เกือบเกือบพอดีอะนึกออกว่ามันมีพันเก้าไงเดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวเราปรับในนี้เอา อ่ะพันหก
โอเคได้ได้ได้
เออซื้อไปเลย
เอาซื้อทีเดียวเลยเหรอ
เออรู้เรื่องรู้เรื่องไปเลย วัดใจวัดใจฟีเจอร์วัดใจช็อตช็อตนี้ พูดพูดไม่ถูกแล้วเนี่ย
ไม่ถ่วงเหรอ
เออพูดไม่ถูกแล้วเนี่ย
อืม ฟีเจอร์วัดใจอ่ะ
เออลุ้น
หมดคือหมดเลยนะเนี่ย
เออลุ้นเยี่ยวเหนียวไปเลย
โอ้
เพื่อนให้กำลังใจเราด้วยนะ
วันนี้มาแหวก
เออมาแหวกแบบแหวกแนวหน่อย ขอแบบ อะไรนะแบบให้ให้อะดรีนาลีนมันหลั่งหน่อยดิว้าโหแบบใจใจเต้นหน่อย
โอ้ all in อ่ะ all in โอ้ all in
เอ อแบบตื่นเต้นกันบ้าง ต้องเร้าใจกันบ้างนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อน
เฮ้ย scatter
ไม่มาหรอกแน่เห็นไหม
โอ้ มันไม้หลอกอ่ะ
มันชอบหยอกไอ้เหี้ย
หยอกเย้าเหรอ
เออยากมากเลยนะไอ้ฟรีในฟรีเกมนะจริงนี่ยากมากยากมาก
อืม
ไม่รู้คนอื่นเป็นไงแต่กูยากมาก
คูณสิบหกมาหน่อยดิ โอเคสวยครับ สวยครับโอ้โหได้ค่า feature คืนแล้วนะ
เฮ้ยมาดิ มาดิเอ้ยมาดิมาดิหูย
โอ้ย ดูที่คูณยี่สิบสอง
หูย
เท่าไหร่เนี่ย
เกือบสุดท้ายอ่ะสปินเกือบสุดท้ายอ่ะเพื่อน
อุ้ยหกพันแปด
น่าจะไม่มาแล้วโอเค
อิ่มหนำอ่ะ
สี่พันนะ
เออแจกดีกว่าแจกเลยเออ
เอาเลย
ก็เดี๋ยวจัดกิจกรรมให้เพื่อนๆนะครับร่วมสนุกกันนะครับก็เพียงกดไลค์กดแชร์กด
เอาเลย
subscribe คลิปนี้ครับแล้วก็ช่องป๋าเอลหัวหมุนด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับตอบคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวจะมีกติกาแปะไว้ข้างล่างนะว่าให้พิมพ์อะไรครับก็
อ่าอ่านกันดีๆนะ
ครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย
เจอกัน